เทศบาลนครตรังจัดแถลงข่าวการเตรียมพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลขณะนี้มีความพร้อมแล้ว 100% รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมผลักดันการวางระบบน้ำประปาเพื่อพัฒนาท่าเทียบเรือทุ่งคลองสนให้ได้มาตรฐานรายละเอียดของข่าวติดตามได้จากวรรณรัตน์จำปาสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันอังคารที่ 10 มีนาคม 2555 ค่ะกับดิฉันสายชนธรรมกุลค่ะ
ค่ะดิฉันวรรณรัตน์จำปาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็มีหลากหลายประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องและก็อยู่ในจังหวัดตรังนะคะเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังมาเล่าข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังรับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันแรกนี้ข่าวแรกในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความสุขค่ะทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหมคะแต่ว่าในภาวะปัจจุบันนี้ทุกคนเครียดมากมีสิ่งจำเป็นที่ทำให้เราต้องเครียดโดยไม่รู้ตัวก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะทางศูนย์สุขภาพจิตจังหวัดตรังค่ะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญครั้งนี้นะคะก็ได้มีการจัดโครงการสัมมนาชาวตรังร่วมมือร่วมใจก้าวสู่สังคมความสุขค่ะก็จัดครั้งนี้นะคะก็ให้แก่ภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมสร้างความสุขในสังคมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่โรงแรมธรรมรินทนานะคะนายเกษียณผู้กลางรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาชาวตรังร่วมมือร่วมใจก้าวสู่สังคมความสุขโดยนางสุภวรรณนินรัตน์นะคะผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตจังหวัดตรังได้กล่าวถึงที่มาของโครงการซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการดำเนินงานสร้างความสุขให้กับประชาชนจังหวัดตรังและให้ภาคีเครือข่ายนะคะมีความรู้ความเข้าใจแนวทางการสร้างความสุข ในชุมชนและสังคมค่ะอีกทั้งเพื่อสร้างภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนการสร้างความสุขระดับจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านที่ยั่งยืนและต่อเนื่องโดยการสัมมนาในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมจำนวน 150 คนค่ะประกอบด้วยสมัชชาสุขภาพจังหวัดตรังตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังตัวแทนจากสำนักงานเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลตัวแทนจากโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจิตตำบล ตัวแทนจากภาคประชาชนและผู้สนใจค่ะสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะคะเป็นการบรรยายและการอภิปรายเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นเรื่องความสุขของคนตรังและแนวทางการเสริมสร้างความสุขค่ะรวมถึงการแสดงความคิดเห็นในเชิงบริหารของผู้บริหารสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้านการสร้างความสุขเพื่อก้าวสู่สังคมความสุขด้วยนะคะ ก็ถ้าพูดถึงนะคะภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ว่าจะราคาสินค้า
ค่ะ
ราคาน้ำมันนะคะแพงมากค่ะ
แพงมากๆค่ะขับรถไปนี่ก็เครียดไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเติมน้ำมันจ่ายเขาเรียกว่า
เท่าไหร่ดี
1,000ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณนารวรรณรัตน์เติมน้ำมันเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อ๋อวันนี้ยังไม่ได้เติมค่ะยังไม่ได้ออกไปไหน
ค่ะ ก็พยายามต้องเขาเรียกต้องคิดมากคิดหลายอย่าง
ค่ะ จะเดินทางสักทีนึงก็ต้องคิดนะคะ
ใช่ ค่ะแม้แต่จะกินเดี๋ยวนี้ก็ต้องคิดแล้วว่าจะกินจะทานอะไรดีให้มันคุ้มให้มันอิ่มในราคาประหยัดด้วยค่ะ
ใช่ ให้มันมีประโยชน์ครบถ้วนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยของกินทุกอย่างมันแพงหมดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำให้เกิดความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างความสุขก็ต้องมีอย่างต่อเนื่องคือต้องเขาบางคนเขาเครียดไม่รู้ตัวนะคะเรื่องของความสุขนี้หายไปยังไงก็ต้องเรียกว่าภาคีที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะคะคาดว่าน่าจะ
ค่ะ
ไปเขาเรียกว่าต่อยอดในการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชุมชนนะหัวเราะสร้างเสียงหัวเราะหรือว่าทำให้ทุกคนมีความสุขได้
ใช่ค่ะก็มีส่วนช่วยให้สังคมเรามีความสุขได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไปต่อกันที่เรื่องการเมืองค่ะคุณสายชนตอนนี้กำลังเรียกว่ากำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ เข้มข้นกันทีเดียวค่ะ
ค่ะก็ทางเทศบาลนครตรังค่ะก็ได้จัดการแถลงข่าวนะคะการเตรียมความพร้อมของการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นค่ะโดยขณะนี้นั้นก็มีความพร้อมไปแล้ว 100% ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะที่เทศบาลนครตรังค่ะโดยมีนายสุชินสุธาชีวะนะคะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครตรังนางไพลินเขื่อนทาผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครตรังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมกันแถลงข่าวนะคะการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นค่ะที่จะมีการเลือกตั้งนะคะในวันที่ 22 เมษายน 2555 นะคะว่าในขณะนี้ค่ะทุกอย่างนะคะทางคณะกรรมการได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านโดยเฉพาะการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอาทิคณะกรรมการประจำหน่วยผู้สมัครค่ะมาทำการชี้แจงข้อระเบียบข้อบังคับนะคะในการเลือกตั้งเพื่อป้องกันการร้องเรียนซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะก็จะเน้นเรื่องของความเป็นกลางนะคะเป็นหลักค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการสร้างความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านทางสื่อมวลชนนะคะในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้ประชาชนนั้นได้รับทราบค่ะอาทิคุณสมบัติของการเลือกตั้งซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะจะต้องเป็นบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปหรือว่าเกิดก่อนปี 2537 แล้วก็ต้องเป็นบุคคลที่มีรายชื่อนะคะในสำเนาทะเบียนบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่เลือกตั้งไม่น้อยกว่า 1 ปีค่ะโดยนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะคะในส่วนของการเตรียมความพร้อมเรื่องของสถานที่นั้นนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไปแล้ว 100% เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้มีการกำหนดจุดการติดตั้งป้ายหาเสียงของผู้สมัครแต่ละพรรคในพื้นที่ต่างๆกว่า 100 จุดโดยในขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะคะของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังก็ได้มีการตรวจพบแผ่นป้ายหาเสียงที่ผิดระเบียบการเลือกตั้งแล้วหลายป้ายค่ะซึ่งก็กำลังเดินทางนะคะหาข้อมูลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายเลือกตั้งต่อไป หลังจากการแถลงข่าวค่ะก็ได้มีการปล่อยขบวนรณรงค์การเลือกตั้งนะคะไปตามจุดต่างๆในเขตเทศบาลนครตรังอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นขบวนรถตุ๊กๆนะคะรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะในวันอาทิตย์ที่ 12 เมษายนนี้ถ้าพูดถึงก็คือเหลือเวลาอีกแค่ 1 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
นะคะที่จะไปเตรียมความพร้อมกันนะคะซึ่งประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่ภายในเขตเทศบาลนครตรังนะคะก็สามารถที่จะไปตรวจบัญชีรายชื่อกันได้นะคะเดี๋ยวตรวจได้วันไหนเราจะมาแจ้งให้ทราบด้วยนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการทำหนังสือแจ้งไปยังกับตามบ้านต่างๆด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาว่านะคะทางคณะกรรมการเนี่ยนะคะเขามีการชี้แจงมานะคะคุณวรรณรัตน์ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นการเลือกตั้งสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหมือนเลือกตั้งนายกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยเขาต้องมีเขาว่าไม่ต่ำกว่า 90 วันคือต้องเข้าในบ้านหลังนั้นน่ะ3 เดือนแล้วแต่ถ้าเลือกตั้งนายกสภาท้องถิ่นนายกเทศมนตรีท้องถิ่นนี้นะคะจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า1
อืม ค่ะ
ปีซึ่งจะต่างกันณตรงนี้นั่นเองนะคะก็ไม่เหมือนกันยังไงก็
ค่ะ อืมค่ะ คือจะย้ายมาปุบปับนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะก็เหมือนดิฉันตอนนี้ก็คือย้ายไปบ้านใหม่แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านก็คงต้องไปอยู่ในเขตเลือกตั้งเก่าเหมือนเดิมค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
อืมก็ต้องไปเลือก ค่ะ ค่ะเพื่อที่วันเลือกตั้งจะได้ไม่ต้องมีการผิดพลาดนะคะแบบไปถึงแล้วเอ้ยมันไม่มีชื่อเราอยู่
ใช่ไม่สับสน ไม่มีชื่อค่ะก็นึกว่าเราไม่มีสิทธิ์แต่จริงๆแล้วเราอาจจะไปอยู่ในรายชื่อบ้านเก่า
อีกเขตหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวนี้ต้องตรวจดูนะคะยังไงก็รักษาสิทธิ์ด้วยแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ด้วย
ค่ะ แล้วก็ ขบวนรณรงค์ก็กิ๊บเก๋นะคะ
ค่ะ
แบบว่ารณรงค์แล้วก็อนุรักษ์ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังนะคะสำหรับตุ๊กๆหัวกบ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของการดูแลส่งเสริมนะคะนักเรียนนะคะในช่วงปิดเทอมนะคะก็คือทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะก็เตรียมก่อสร้างเส้นทางลัดนะคะเชื่อมต่อพื้นที่ในหลายอำเภอเพื่อร่นระยะเวลาในการเดินทางค่ะพร้อมที่จะส่งเสริมกิจกรรมแก่นักเรียนในช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะนายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้แถลงถึงการทำงานในส่วนต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในรอบเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ 2555 ที่ผ่านมาค่ะต่อสื่อมวลชนนะคะเพื่อความโปร่งใสในการตรวจสอบและเพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังด้วยโดยนายกิจนะคะได้แถลงถึงแผนการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พายเรือคายักที่บ้านควนไม้ดำอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดซองสอบราคาในการซื้อเรือคายัก 20 ลำ โดยคาดว่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะจะสามารถดึงดูดและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้ค่ะในส่วนของความคืบหน้าการจัดตั้งรถโดยสารประจำทางรอบเมืองตรังนั้นนะคะขณะนี้มีผู้ซื้อเอกสาร 5 รายและยื่นเอกสาร 3 รายค่ะซึ่งได้ยื่นซองภายในวันนี้นะคะโดยคาดว่าโครงการรถโดยสารประจำทางรอบเมืองตรังจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนและก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการสัญจรให้แก่ประชาชนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะอบต.ตรังนะคะก็ยังมีโครงการที่จะก่อสร้างเส้นทางลัดเชื่อมต่อพื้นที่ในหลายอำเภอเพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกในการคมนาคมระหว่างเส้นทางเชื่อมต่อพื้นที่สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยในระยะแรกก็มีกำหนดจะก่อสร้าง10เส้นทางค่ะโดยระหว่างนี้นะคะอยู่ระหว่างการสำรวจถนนสะพานเชื่อมต่อเส้นทางอยู่และในช่วงปิดภาคเรียนนี้นะคะนักเรียน ทางอบจ.ตรังเองค่ะก็มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะกีฬาโดยเฉพาะการส่งเสริมกีฬาบาสเกตบอลเยาวชนหญิงนะคะซึ่งประกาศรับสมัครเยาวชนระดับม.ต้นม.ปลายและระดับอาชีวศึกษาค่ะในการเข้าร่วมฝึกฝนทีม ฝึกฝนทักษะนะคะกีฬาบาสเกตบอลนะคะโดยโค้ชที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อต้องการให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยนะคะ ก็เป็นการแถลงผลงานนะคะในรอบ2เดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะวันนี้ก็มีทางสื่อมวลชนนะคะได้เดินทางไปฟังเพื่อที่จะนำมาเล่ากันต่อให้ฟังด้วยนะคะก็มีหลายโครงการที่จัดขึ้นนะคะในรอบช่วง2เดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็โครงการที่ดิฉันว่าที่จะมีรถโดยสารใช่ไหมคะ
ค่ะ
เชื่อมต่อระหว่างอำเภอเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีใช่ค่ะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันก็ส่งเสริมการประหยัดด้วย
อะไรที่ดี ค่ะ มัน เป็นรถโดยสารที่วิ่งในรอบเมืองค่ะในตัวเมืองใช่ค่ะแต่ว่าส่วนในรอบอำเภอหรือว่าแต่ละพื้นที่ต่างอำเภอมาเชื่อมกันเนี่ยอาจจะเป็นเส้นทางลัดให้เดินทางเร็วขึ้นแทนที่ว่าเราจะไปออกกันอยู่บนเส้นทางหลักเราก็อาจจะมีทางลัดซอยนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการขยายเส้นทางเพื่อช่วยชาวพื้นที่ต่างอำเภอกัน
อ๋อเฉพาะในเมืองใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวจังหวัดตรังของเราก็จะเริ่มเป็นเหมือนกรุงเทพ
ทำรถเมล์วิ่งในรอบเมืองด้วยนะคะยังไงก็น่าจะช่วยประหยัดหลายๆคนที่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นจะต้องไปส่งลูกในพื้นที่ที่ว่า
แบบเหมือนมีรถเมล์วิ่ง ค่ะ ใช่ค่ะ ลดภาระด้วยค่ะไม่ต้องเอารถส่วนตัวมาไปรับลูกคนนึงขับรถคันนึงเพื่อที่จะไปรับลูกที่โรงเรียน
แออัด ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเราก็ได้คือลูกหลานเราก็จะได้ขึ้นรถใช้รถโดยสารประจำทางนะคะก็เป็นการประหยัดไปด้วยทางนึงแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดภาระด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไปต่อกันที่นะคะเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็สนใจโครงการพัฒนาท่าเรือ